ครับผมสวัสดีครับผมหนุ่มไพบูลย์วิถีอีสานไทบ้าน พาพี่น้องมาเบิ่งบั้งไฟพญานาคครับผม ตอนนี้เป็นช่วงหัววันครับผม ญาติพี่น้องก็เริ่มมาแล้วครับ อยู่ที่ แอ่งปลาบึกครับผม ตำบลผาตั้ง อำเภอสังคมครับผม อำเภอสังคมครับ พี่น้องก็เริ่มมาแล้วครับเขามาเตรียมชม บั้งไฟพญานาคแล้วครับผม จุดตรงนี้เป็นจุดที่บั้งไฟพญานาคขึ้นทุกปีนะครับ ครับ ไม่ว่าสิเป็น คนมาเบิ่งแล้วก็ ร้านค้าร้านขายขายของ ขายกับข้าวกับน้ำน่าอยู่น่ากินนะครับเนาะขนมนั่นก็ มาเต็มแล้วครับ ของเล่นของเที่ยว ตอนนี้คนก็มาหลายแล้วเริ่มมาหลายแล้วครับ ช่วงนี้ก็เป็นเวลา จักโมงครับนี่ขอเบิ่งนาฬิกานะครับ ประมาณห้าโมงกว่าบัด ทุกปีจะขึ้นอยู่ประมาณหกโมงกว่าๆพี่น้องเพิ่นบอกว่าจั่งซี้ล่ะ แต่ผมหนุ่มไพบูลย์วิถีอีสานไทบ้านนี่ก็บ่ทันเคยมานะครับ อืม ก็เป็นปีแรกนะครับที่ผมได้เข้ามาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่า ทุกปีนะผมจะมาผมเคยมาอยู่เทื่อหนึ่งอ่าเว้า นั่นก็เคยมาอยู่เทื่อหนึ่งประมาณ สิบกว่าปีแล้วครับก็คือผมมาฮอดอยู่ประมาณ สองทุ่มเกือบสามทุ่ม ผมว่าบั้งไฟบ่ขึ้นว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่า ขึ้นแล้วว่าซั่นขึ้นแต่หกโมงกว่าๆว่าซั่นครับ ปีนี้ก็บ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใดครับผม หรือว่าจะขึ้นเวลาหกโมงกว่าๆคือเก่าก็บ่รู้นะครับ อ่า พี่น้องก็ติดตาม อ่ารอชมนำกันนะครับผม ตอนนี้ก็ ขอจบคลิปลาพี่น้องแจ้งสถานการณ์ว่า พี่น้องเริ่มเข้ามาหลายแล้วครับรอชมกันนะครับ รอติดตามบั้งไฟพญานาคนำกันครับผม ครับ